โอ้นี่นะครับเป็นคนกัมพูชานะครับ อายุสามสิบเจ็ดแต่ดูมีอายุ
ใช่
ดูมีอายุนะอ่ะ
ใช่ใช่
เลยมาทำนะครับอ่า facelock นะครับกับจมูกนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูรูปเลยครับอ่าดูหน้าเลยดูหน้าเลย ดูหน้าเลยเอาออกเลยเอาออกเลยโอ้โห นี่นะครับ
สวย
เป็นคนกัมพูชาเห็นหน้าตัวเองยังถามเขาหน่อย
ឃើញមុខខ្លួនឯងហើយនៅ เห็นแล้ว
เป็นไงโอเคไหม
ไม่ได้โอเค អត់ពេញចិត្ត អត់
เอากระจกกระจกกระจกอ่ะกระจกหยิบกระจกให้ดูหน่อยนี่คือเขาเพิ่งเสร็จจากการทำศัลยกรรมนะครับ
จะให้นะ
ทำสองอย่างเลย
ใช่
อ่าเดี๋ยวให้พี่ล่ามแปลนะครับเขาทำอะไรบ้างครับพี่
อ่า เอ่อทำ facelock แล้วก็ทำจมูกด้วยค่ะ
เราทำสองอย่างนะครับ
ใช่ทำสองอย่างเลยทีเดียว
ทำอะไรก่อน
ทำจมูกก่อนค่ะ
ทำจมูกก่อนแล้วก็มาทำ
ใช่ค่ะ
facelock นะครับ
Face-Lock ใช่ค่ะ
เขาอาจจะดูงงๆนะครับเพราะเขาเป็นคนกัมพูชา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเขาชื่ออะไรเดี๋ยวพี่ถามหน่อย
แต่ឈ្មោះអី
ស្រីហុច
ស្រីហុច
អឺ
ชื่อชื่ออะไรนะ
ชื่อស្រីហុច
สไลฮด
ใช่
อายุ
สามสิบเจ็ดปี
อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับเขาอยู่เมืองอะไรเขาจำเขาจำเขาจำเมืองได้ไหม
อุดง จำនៅស្រុកអី
ស្រុកឧដុង្គខេត្តកំពង់ស្ពឺ
อุดง
อุดร
อุดง
อุดงอยู่ใกล้ๆเสียมเรียบอะไรอย่างเงี้ยไหมอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆพนมเปญ
อ่าฮะ ไม่อยู่ใกล้ๆพนมเปญ อ่าฮะ
อ่านี่นะครับ เป็นคนกัมพูชาที่อยู่ใกล้ๆพนมเปญนะครับเพิ่งทำเสร็จเลยครับนี่โหต้องถ่ายให้ดูเลยครับ โอ้โหนี่เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะรูปก่อนทำนะครับตาตกนะครับแล้วก็จมูกไม่มีสัน ไม่ได้ดั่งใจนะครับก็มาปรับใหม่เลยนะครับ นี่นะครับตาตาตกนะครับตาตกนะครับ
อยากลง
แล้วก็จมูกทรงยังไม่ถูกใจเขาเคยทำอะไรมาก่อนที่หน้าไหม
ไม่เคยเคยทำตาสองชั้น
ที่ที่ไหนวะ
พูดได้
ที่แห่งหนึ่งนะ
ที่อื่นใช่ที่อื่นที่อื่นแห่งหนึ่ง
อ่ะ เขาเขาคือเคยทำตา
หกปีก่อน
ทำตามาหกปีที่แล้วที่ไหนก็ไม่รู้ไม่เอ่ยชื่อ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตาตกวันนี้ก็เลยมาทำ facelock แล้วก็ทำจมูกนะครับ
อ่าฮะ
นี่นะครับตอนนี้ก็คือเริ่มฟื้นแล้ว
ใช่
ถามเขาหน่อยว่าเขาเริ่มฟื้นยัง
เออดังคลุนสุดบนนั้น ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้ว
อ่าฮะ
อ่านี่นะครับ โอ้โหเพิ่งทำเสร็จเลยครับ หิวข้าวไหมหิวข้าวไหม
เฮลบาย
អត់អីទេ
ไม่หิว
อาการตอนนี้เป็นยังไง
อาการะពេលនេះមានអីខ្លះ
គាត់ឥឡូវរៀងដូចរបៀបនៅមកនៅវិលមកតិចតិច
ยัง
តែ
งงๆอยู่นิดหน่อย
ប៉ុណ្ណឹង
ยังงงอยู่
ใช่ยัง
อ๋อ
วีเวียนอยู่บ้างใช่ค่ะนิดหน่อย
เวียนหัวไหม อยากจะอ้วกไหม
ចង់ក្អួត អត់ឡើងស្លេះចង់
อาเจียน
អត់ទេ
ក្អួតไม่
อ๋อไม่มีไม่มีอาการอาเจียนนะครับแต่แค่ยังแบบมึนๆอยู่นะครับเพราะเพิ่งตื่นนะครับ
ไม่อาการค่ะ ใช่ใช่ ใช่
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูจริงๆว่าอาการเปลี่ยนแปลงบนใบหน้านะครับ หน้าตึงขึ้นนะครับ แล้วก็จมูกนี่ได้ทรงได้รูปนะครับอ่ะเดี๋ยวหันให้เขาหันด้านนู้นนิดนึง
ไปมาติ
อ่านี่นะครับ
โอเค
โอ้โห สวยนะเขากลับวันไหน
โด่งสวย กลับวันมะรืน
กลับมาลืนแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอ้าแล้วเขาทำแล้วเขาไม่ตัดไหมเหรอ
เออเดี๋ยวไปตัดที่กัมพูชา
ตัดกัมพูชานะโอ้โห
ได้ได้
จมูกนี่สวยเลยเนี่ย พี่ต้องส่งรูปอัปเดตให้ผมดูแล้วเนี่ย ผมว่าเขาต้องต้อง popular มากเลย
ใช่สวยกว่าเราอีก
อ่ะให้เขาหันด้านนี้หน่อยด้านนี้นะ
อ่ะมองทางนั้นสิ
นี่นะครับ โห จมูกดูสันเป็นคมเลยครับเนี่ย
อืม
อ๋อแล้วก็หน้าก็ตึงนะครับ อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ บินตรงมาเลย
ค่ะ
อ่า แล้วตอนจ่ายตังค์นี่รบกวนสอบถามจ่ายเป็นเงินดอลลาร์ป่ะหรือไง
เงินสดเงินเงินบาท
เงิน เงินบาทนะ อ่า ใครที่มาดูนะครับ แลกเงินมาให้เรียบร้อย ใช่ไหม เงินดอลลาร์ที่นี่รับปะ
ที่นี่เหรอไม่รับ
ไม่รับแล้ว เป็นจะเป็นเงินบาทนะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ก็เป็นคนกัมพูชานะครับ อ่า อ่า เทปเนี่ย แกะออกประมาณพรุ่งนี้ครับ แกะเลยครับ แกะเทปออกเลยนะครับ อันนี้คือเพิ่งเพิ่งแปะเพื่อที่จะเป็นการเทคนิคของที่นี่ ผมไม่สามารถบอกได้
ใช่
ว่าแปะทำไมนะครับ อ๋อ นี่นะครับ ให้เขาพูดถึงคนกัมพูชาที่ดูอยู่หน่อย
គេឲ្យក៏ចានិយាយជាភាសាខ្មែរអឺអ្នកដែលនៅស្រុកខ្មែរដែលកំពុងតែមើលហ្នឹងចង់ណែនាំរបៀបថាមកធ្វើកន្លែងហ្នឹងអីចឹងណាចាអាហា
អឺសួស្តីបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់កែសម្ផស្សអញ្ចឹងណាហើយទទួលបានលទ្ធផលល្អកុំភ្លេចមកមន្ទីរពេទ្យដែល ខ្ញុំ កែនេះស៊ីសុផុន
ธีรพร ธีรพร
ធីរផុន
โอเค
ហ្នឹងហើយស្អាតដូរច្រើនផ្លាស់ប្ដូរ
ក្មេងជាអាយុដប់ ឆ្នាំ
ណែ
เขาพูดว่าอะไรบ้างครับ
เขาว่าถ้าพี่น้องกัมพูชาที่เอ่ออยากจะมาทำความสวยงามอะไรเงี้ยอ่าสามารถมาที่ธีรพรได้เพราะว่าทำแล้วอ่ะ
สวยจริงๆอ่า
ดูดีสวยขึ้นเด็กลงสิบปี
อ่าเอารูปเทียบที่หนึ่งพี่
อ่า
ครับ อันนี้คือ
ก่อนทำ
ก่อนทำนะครับ อายุ อายุเท่าไหร่ครับ ขออีกทีครับ
อายุสามสิบเจ็ดปี
รูปนี้คืออายุสามสิบเจ็ดนะครับ ต้องอธิบายก่อนนะครับ
ใช่
เพราะว่า
ค่ะ
อ่าอ่าเราไม่ได้จะมาบูลลี่นะครับ อาจจะมีความหย่อนคล้อยก่อนวัยอันควร
ใช่
ที่คนที่อาจจะอายุสามสิบเจ็ดแล้วหน้าเป็นประมาณนี้
โอเค
อย่างเงี้ยบางคนเขาถามว่าสี่สิบเจ็ดหรือเปล่า
ใช่สี่สิบเจ็ดค่ะ
ตกลงสี่สิบเจ็ดหรือสามสิบเจ็ด
เอ้ยสามเจ็ด
สามสิบเจ็ด แต่ว่าหน้าอาจจะดูมีอายุ
สามเจ็ด สี่สิบ
นิดนึง
ใช่ใช่ใช่โอเค
ครับผมขอขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะ
อายุสรุปคือสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดค่ะ
ครับผม อืม สวยมากเลยนะครับเนี่ย ชอบไหมชอบไหม
เจ็ดเจ็ดอัตสลัญญาเป็นเจ็ดอัตชอบ
ชอบมากเลยนะโหยิ้มไม่หยุด่เลยนะครับ
ใช อืม
อันนี้เสร็จแล้วนะเราเขาเริ่มตื่นแล้ว จะจะให้ต้องไปพักฟื้นปะ เขายังขยับไหวไหม
ไม่นอนก่อนค่ะ
นอนก่อนสักพักนะ ตอนนี้คือขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะให้เขาลงไปข้างล่างทานโจ๊กนะ แต่ว่าคนไข้เนี่ยต้องการพักฟื้นนิดนึง
อือฮึ
ครับผม
ค่ะ
คือเคสนี้ก็ไม่รู้จะคุยอะไรมาก เพราะว่าผมคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
<laughs>
<laughs> นี่นะครับ คนไทยเป็นอ่าเป็นคนกัมพูชานะครับ มีล่ามคนไทยช่วยแปลนะครับ
มีล่ามกัมพูชา
อ่าล่ามกัมพูชา เดี๋ยวพี่เอาเอารูปไปใกล้ๆนิดนึง อ่า นี่นะครับ นี่ โอ้โห สวยมากเลย แล้วเขาจะมาเมืองไทยอีกไหมหรือไม่มาแล้ว
ต้องดู
ก็คือคือคนกัมพูชาเนี่ยมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่ประมาณกี่วัน
สามวันสี่วัน
สามสี่วัน เสร็จปุ๊บเขาบินกลับเลยเหรอ
ใช่
ทำไมเขาชิลอย่างนั้นน่ะเขาเขามีที่นั่นเขามีบริการโรงพยาบาลโรงหมอ
ที่ไหน
มีปะ
ที่ฝั่งโน้นเหรอมี
ใช่ มีเขาก็ไปตัดไหมตัดอะไรที่นู่นเนาะ
ใช่ตัดได้เลย
ครับผมมีคนบอกจมูกสวยนะครับแหมขอบคุณครับ นี่ครับโหแต่
แค่จะมองแสงสะอาด
เห็นหน้าตัวเองแล้วเนี่ย เทียบตรงเนี้ยถามเขาหน่อยเป็นไงบ้าง
เวอร์ មើលមកខ្លួនឯងមើលមុន ធ្វើក្រោយធ្វើ
អឺ
เขามองเห็นใช่ไหม
ខុសគ្នា
ខុសគ្នា ច្រើនខុសគ្នា ច្រើន
เห็น ต่างกันมาก
ต่างกันมาก
ใช่
โอ้โห ตัวคนไข้เองเนี่ย เห็นหน้าตัวเองในไลฟ์สดเนี่ยเขายังรู้สึก
ใช่ ใช่
ว้าวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม ใครที่อยากทำนะครับ
เชิญค่ะ
เชิญได้เลยนะครับ เนี่ย นี่คือสดๆในห้องผ่าตัดนะครับเนี่ย
<laughs> เรียนเชิญ
ตอนนี้ระหว่างนี้ผมก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆรอเขาฟื้นเออแล้วทำไมเขาไม่ไปที่อื่น
ล่ามไหม
ล่ามพามาล่ามแนะนำบอกว่าที่นี่ดี
ดีพามาประจำใช่
ดีต้องบอกต้องบอกว่าดี
ดี
ครับผม
แนะนำเลยดีค่ะ
แล้วทำไปไม่ค่อยมีปัญหา
ไม่มีปัญหาไม่แก่ไม่อะไรเลย
ไม่มีปัญหาเลย อ่า ใครที่
ครั้งครั้งเดียวจบสวย
ครั้งเดียวจบ มีคนบอกทำดึกจังนะครับ ดึกไหม
ไม่ดึกนะ
ไม่ดึกนะ จะอีกแป๊บเดียวก็จะเที่ยงคืน
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ดึกเท่าไหร่
<laughs> ไม่ดึกเท่าไหร่ ไม่ค่อยดึกเลย ครับผม
<laughs> คุณดูก็ดึกเหมือนกันนะ
ใครที่ยังไม่นอนก็มาดูเป็นเพื่อนผมนะครับ ถามว่าง่วงไหม ง่วงมากครับ อาจารย์โทรตาม ให้มาถ่าย เอาถ่ายก็ถ่าย
เดี๋ยวถ้าไม่มึนเราก็จะให้ลงเลย
ลองถามเขาว่าดีขึ้นยังมึนมึนไหม
บัน
โอเคนะ
บันบัน
ណែលេអញ
หายแล้ว
หายแล้วนะ
โหลดการ์ดเลย
อ่า โอเคนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นกระบวนการ
ทันโจ๊ก
ไปทานโจ๊กใช่ไหม
ได้ขอวัดความดันก่อนลง
อ่าครับผม วัดความดันก่อนนิดนึงนะ นี่ก็คือขบวนการก่อนจะลงไปนะครับ กลับไปใช้ชีวิตปกติ
อืม
แล้วก็มาตัดหมงตัดไหม ตัดไหมที่ต่างต่างประเทศเลย
กัมพูชา
ตัดไหมที่กัมพูชาเลยนะครับ
ค่ะ
เช็คค่าใช้จ่ายด้วยนะ
เคสนี้อาจารย์ชนหรือเปล่า เคสนี้หมอ
อาจารย์แอน
หมอแอน และจมูกนี่หมออะไร
อาจารย์อ้อมค่ะ
หมอ
อาจารย์อ้อมนะครับ เคสนี้ทำกับคุณหมอแอนกับคุณหมออ้อมนะครับ ออ่างเหมือนกันเลยนะครับ นะ เดี๋ยวให้ทีมงานเขาได้ทำงานกันต่อนะครับ โอ้เสียงอะไรครับเนี่ย อ๋อ เสียง อ๋อ เสียงเครื่องที่ผมตกใจ หรือว่าหัวใจเขาเต้น <laughs> ดังมากเลยอ่ะ นี่นะครับ โอ้โห สวยงาม สะอาดมากเลยนะ ภาษากัมพูชาสะอาดอะแปลว่าสวย
สะอาดสวย
อ่า ถ้าเกิดเจอคนกัมพูชานี้ให้พูดว่าสะอาด
ใช่
อ่า นี่ตอนนี้ก็เริ่ม เขาเริ่มมีสติแล้วไหมลองถามเขาหน่อย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่ม เริ่มดีขึ้นตั้งแต่ตอนแรก ถ้าเกิดดูไลฟ์ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะมึนอยู่นะ
ก็ថាតែមិញមុនហ្នឹងរៀងវិលវិលមានតែឥឡូវលេងអីណា
ហ្នឹង ហើយ
หายดีแล้ว
หายดีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะฟื้นดีแล้ว
อืมอืม
ចុះទៅញ៉ាំអីញ៉ាំថ្នាំទៅបាត់ឈឺឯលេងវិលហើយ
ฝากบอกเขาหน่อยว่าให้ ให้คนกัมพูชาช่วยแชร์ให้เยอะๆหน่อย
អាគាត់ថាសូមឲ្យចាញ់ប្រាប់អ្នកដែលនៅខ្មែរថាជួយ share បានច្រើនតិច
អ្នកដែលនៅស្រុកខ្មែរសូមជួយ share ឲ្យបានច្រើនច្រើនតិចមកដើម្បីចែកគ្នាស្អាតណា
โอเค
อ่า โอเคครับ
เปลี่ยนชุดได้เลยค่ะหรือว่าเขาจะกลับชุดนี้ก็ได้
ค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้เอามาคืน
เออ
ครับ
เออផ្លាស់ខោអត់ឬក៏យកឈុតគេទៅ សិនស្អាតយកមកឲ្យវិញ
อ่า อ่า
សង្ស័យខ្ញុំយកមកឲ្យ វិញ។
โอเคใส่ชุดนี้ไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้คืน
ได้
ครับ ก็คือจะใส่ชุดนี้กลับบ้านเลยนะ
ใช่พรุ่งนี้เอามาคืน
โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ